เราพูดถึงในเรื่องของสงกรานต์ใช่ไหมฮะหลายพื้นที่คิดว่าก็ต้องมีการเตรียมสงกรานต์แล้วหลายพื้นที่ผมว่าเตรียมสนุกมากได้รับทราบข้อมูลนะฮะหลายพื้นที่โอ้น่าสนใจหลายแห่งเลย
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากตั้งแต่วันที่ 13 บางที่อาจจะเริ่มตั้งแต่ 12 แล้วด้วยซ้ำนะฮะหรืออาจจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 11 ก็ตามแต่นะฮะ
โอ้โห
อืม
คือเขามีการไล่มาตั้งแต่เนี่ยแหละ
ใช่
นี่เดี๋ยวไม่กี่วันเนี่ยเขาก็เริ่มกันแล้วค่ะเพราะว่าเป็น่เรื่องของงานที่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆนะคะโดยอุบลก็ได้มีการจัดเตรียมนะคะสงกรานต์ไทยอุบลค่ะแห่ดอกไม้ไหว้หลวงพ่อเงิน700ปีนะคะซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองอุบลนั่นเองค่ะ
ใช อืม ครับที่วัดปากน้ำบุงสะพรังนะครับตำบลกุดลาดอำเภอเมืองอุบลราชธานีองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาดนะครับร่วมกันกับภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนประชาชนและชาวชุมชนนะครับได้จัดงานแถลงข่าวโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นแห่หลวงพ่อเงิน700ปีสักการะนมัสการสมโภชโสดสงฆ์นะครับหลวงพ่อเงินโดยมีเจ้าพระคุณพระศรีวิสุทธิมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าอาวาสวัดปากน้ำบุงสะพังนะครับพร้อมด้วยนายปีดาอุ่นอุดมนายอำเภอเมืองอุบลราชธานีนางธนพรภูลเพิ่มผู้อำนวยการททท.สำนักงานอุบลราชธานีนายสุวรรณบุญจูงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาดร่วมกันแถลงข่าวครับ
โดยงานดังกล่าวนี้นะคะจะมีการจัดขึ้นค่ะในช่วงระหว่างวันที่ 13 เมษายนยาวไปเลยค่ะจนถึง 16 เมษายน โดยวันที่ 13 เมษายนค่ะจะเป็นการเปิดงานนะคะพิธีเปิดงานโดยจะประกอบพิธีอัญเชิญหลวงพ่อเงิน 700 ปีขึ้นมาจากวัดป่า พระพิญญเวศนะคะซึ่งเป็นสถานที่ขุดพบหลวงพ่อเงินในปี
ครับ
2515 จากการนิมิตของหลวงปู่พระมงคลธรรมวัฒน์ซึ่งปีนี้ค่ะนับเป็นปีที่ 53 ของการอัญเชิญการยกระดับขึ้นจากพื้นดินและกิจกรรมส่งน้ำหลวงพ่อเงินนะคะพร้อมพิธีสมโภชพุทธาภิเษกในช่วงเย็นอีกด้วยค่ะ
ครับส่วนวันที่ 14 เมษายนนะครับก็จะเป็นงานสงกรานต์ไทยอุบลแห่ดอกไม้ถวายน้ำส่งหลวงพ่อเงินครับอัญเชิญหลวงพ่อเงินไปแห่ดอกไม้ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับในเขตพื้นที่ตำบลกุดลาดนะครับให้ประชาชนเตรียมดอกไม้และน้ำอบน้ำหอมไว้ส่งนะครับสำหรับประเพณีแห่ดอกไม้เป็นประเพณีสงกรานต์อุบลแบบโบราณครับซึ่งได้หายไปจากชุมชนมานานแล้วนะครับคุณผู้ชมและวันที่
ค่ะ
15 เมษายนนะครับก็จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวาระ 99 ปีชาตการอุทิศถวายหลวงปู่พระมงคลธรรมวัฒน์นะครับอดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำและการแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองครับโดยวันที่ 16 เมษายนนะครับจะมีการฟังเทศมหาชาติและในวันที่ 21 นะครับก็จะเป็นประเพณีวันเนาตามแบบอย่างสงกรานต์ดั้งเดิมของชาวอุบลราชธานีซึ่งจะจัดขึ้นที่เจดีย์บุงสะพังนะครับหาดบุงสะพัง และอนุสรณ์สถาน 100 ปีครับเดี๋ยวเรามีเสียงของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับกุดลาดนะครับ
ในปีนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับได้มาร่วมประเพณีแห่หลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็มาเที่ยวสงกรานต์นะครับเมื่อท่านมาเที่ยวท่านอิ่มบุญแล้วท่านก็ยังสามารถไปรับประทานอาหารที่แพริมมูลนะครับซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอนะครับท่านสามารถจะมาเที่ยวอาบน้ำเย็นๆนะครับและมีอาหารอร่อยก็ขอเชิญชวนครับพี่น้องประชาชนนะครับได้มาเที่ยวงานประเพณีแห่หลวงพ่อเงินนมัสการสมโภชโสดสงฆ์เชิญนะครับถ้าท่านใดนะครับหรือพี่น้องประชาชนถ้าท่านมากราบไหว้หลวงพ่อเงินแล้วท่านจะมีความโชคดีนะครับท่านจะได้มีเงินมีทองเยอะๆครับก็ขอเรียนเชิญนะครับวันที่ 13 เมษายนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับมาร่วมนะครับขบวนแห่ของเรานะครับได้เงินได้ทองจริงๆครับจากหลวงพ่อเงินวัดปากน้ำของเราครับผม